ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมา ดูแนวทางวิธีการแก้มือถือ Infinix นะครับ ที่ติดล็อกรหัสผ่านหน้าจอหรือว่าติดล็อก Gmail นะครับ ที่หน้านี้หลังเรา wipe Data ออกนะครับ มันจะเรียกถาม PIN ถ้าเราจำ PIN ได้ก็ใส่ PIN เข้าไปนะครับ ถ้าจำ PIN ไม่ได้มันก็จะมีช่องตรงนี้อยู่เขียนว่าใช้บัญชี Google ของฉันแทนนะครับ ตัวนี้ มันก็เปรียบเสมือนกับเครื่องติด Gmail นั่นแหละนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าจะบั๊กก็จะปลดผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม เราจะมาดูกันครับ เริ่มแรกเลยนะครับ โปรแกรมที่ผมก็จะใช้จะเป็นโปรแกรมนี้นะครับ Unlock Tool นะครับ เป็นวันล่าสุดเลยนะครับ เป็นปีของ สองพันยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ โอเค ทีนี้มันเป็น Infinix โมเดลนี้นะครับ โมเดลนี้ครับ Infinix X หกหนึ่งสอง บี นะครับมี MediaTek นะครับ แล้วก็ Erase เอฟ อาร์ พี อีกหนึ่งรอบครับ อันนี้คือในกรณีที่ตรงรุ่นไม่มีคำว่า Erase เอฟ อาร์ พี นะครับ ใช้แบบ manual เอา เสียบยังเสียบสายยัง อันนี้มันเป็นรูปแบบการปลดออนไลน์นะครับตัวนี้ คือมือถือที่ติดล็อกไม่ได้อยู่กับผมนะครับ อยู่คนละที่กัน ผมก็ทีมวิวแก้งานช่วยเขานะครับ ผ่านแล้วนะครับ มันขึ้นว่า Erase เอฟ อาร์ พี โอเคแล้ว เราก็บอกเขาเลยครับ ถอดสายแล้วเปิดเครื่องได้เลยครับพี่ อันนี้ผมแบบกดไมค์แล้วพูดเอานะครับ มันเลยเป็นแบบนี้ผมไม่ได้โทรนะ บางบางเคสผมจะไม่ได้โทรนะครับ Build data to my มันก็โชว์รายละเอียดของตัวมือถือตรงนี้นะครับ ว่าเป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ เป็น Build อะไรเวอร์ชันอะไรนะครับ Security Patch ที่เท่าไหร่นะครับ เครื่องนี้ Security อยู่ที่ patch เดือน ห้า วันที่ห้า อ่า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีก่อน แต่ Security ตัวนี้ เราคือการใช้เมนูคำสั่งนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากเราไปเลือก Infinix แล้วก็ไปสั่งตรงรุ่นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ต่างเพราะว่าในคำสั่งพวกนี้มันก็ปลายทางมันก็คือการเรียกใช้ไฟล์ boot เรียกใช้ไฟล์ ดี เอ เหมือนกันนั่นแหละนะครับ อ่ะอันนี้มันไม่มีคำว่า B ROM Erase เอฟ อาร์ พี ไง มันมีแต่ Factory กับ Unlock บี แอล นะครับ เราต้องประยุกต์พลิกแพลงเอานะครับ บางที โอเคประมาณนี้แนวทางนะครับ อันนี้เราก็จบงานแล้วนะ ผมจะปิดงานเลยนะครับ อันนี้คือผ่านแน่นอนนะครับ ถ้ามาถึงแบบนี้ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ หรือไม่เดี๋ยวรอพี่เขาถ่ายรูปหน้าจอปกติมาให้เราก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูการส่งงานนะครับ ถ้าไหนติดปัญหานะครับ ลองทักมาได้นะครับ เรามีบริการปลดออนไลน์หลายรุ่นนะครับ รับทำหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ได้ระบุเจาะจงหรือว่าทำได้แต่รุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ ถามมาได้นะครับ ถ้ารุ่นไหนติดปัญหา ที่เป็นรูปแบบมือถือสมาร์ทโฟนนะครับผม Android และระบบ iOS นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะจบงานแล้วนะครับ เราก็จะ connect ออกจากจอ TeamView แล้วนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมรีโมทนะครับ ที่ผมจะไปคุมคอมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรารอ เจ้าของเครื่องที่ติดล็อกมือถือนะครับ ถ่ายรูปส่งงานมาให้เรา เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันนะครับ รูปมาแล้วนะครับในแชทเราเปิดให้ดูตัวนี้นะครับ ผ่านเลยที่เรียบร้อย เข้าหน้าหลักได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปแล้วนะครับ ถ้าใครติดงานติดรุ่นไหนก็ลองทักมาได้นะครับผม ผมจะช่วยแก้ให้นะครับผม เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ